เปิดสมบัติจูน เพ็ญชุลี ศาลรับเรื่องเตรียมฟ้องเมียน้อย ศาลรับ สิบ ล้านยังน้อยไป ศาลรับฟ้องแล้วเมียน้อยเตรียมสู้ เปิดสมบัติจูน เพ็ญชุลี กอดทะเบียนสมรสเรียก สิบ ล้านไม่ปราณี เรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการบันเทิงเมื่อนักร้องดังอย่างหนุ่มกะลา ได้ออกมายอมรับเตรียมหย่าภรรยาจูน เพ็ญชุลี ผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูก หลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่ม พาเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่น ทับรอยเมียหลวง และในเวลาต่อมาชาวโซเชียลต่างก็ได้เปิดอาชีพจูน เพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลา หลังหลายคนคิดว่าเป็นแม่บ้านสามีหาเลี้ยง โดยผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง ในโซเชียลได้ออกมาเผยว่า หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณจูนเป็น เอช อาร์ ระดับสูงของธนาคารแห่งหนึ่ง บางคนมองว่าเขาเป็นแม่บ้านผัวหาเลี้ยง แต่ถ้าไปดูสัมภาษณ์งานแต่ง จะรู้ว่าเขาทำงานมาโดยตลอด และแผนไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผัวไม่มีงานร้องเพลง เขาจะเป็นคนหาเลี้ยงผัวเอง และตอนนี้เองเธอก็ได้เดินหน้าใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย สำหรับจูน เพ็ญชุลี หนูแก้ว ภรรยานักร้องดังหนุ่มกะลา ที่มีการประกาศยื่นฟ้องบุคคลที่สาม กรณีเข้ามาพัวพันทำให้ชีวิตคู่ของเธอเกิดปัญหา ซึ่งจูนได้มอบหมายทนายความส่วนตัว ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน สิบ ล้านบาท โดยล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก ของทนายพัฒน์ อนุสรณ์ อสุรพงษ์ ทนายของจูน ได้โพสต์ภาพเอกสารยื่นฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นคดีหมายเลขดำเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาท พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าฟ้องคดีแล้ววันนี้ และศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วครับ รอเจอกันที่ศาลตามนัด ทั้งนี้ทนายพัฒน์ยังได้แปะรายละเอียดแจ้งเพิ่มเติมด้วยว่าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีนัดไกล่เกลี่ยวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าโมงเช้า นัดที่สองวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าโมงเช้า งานนี้แฟนๆที่คอยติดตามความคืบหน้าต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจูน เพ็ญชุลี และทนายพัฒน์กันอย่างเนืองแน่น